เด็ก
ลองของใหม่นะคะ V S D ศูนย์สี่ Revenger นะปะทะลูอาร์ตนะคะศึกสายเลือด Shadow Paladin นะ
เปลี่ยนสอง
เปลี่ยนสี่ฮะ
เทิร์นผมก่อน ดอก ปาเว่นรอหนึ่งใบ สกิลเปิดห้าหาสาม หยิบลูอาดขึ้นมือ สับกอง ขึ้นมือ ทิ้งในมือใบหนึ่ง อืม จบเถิด
เข้า turn ครับจนหนึ่ง ride ครับผม skill ตัวหนึ่งครับ เริ่มหลัง ดับเบิล คิว skill ครับผมเปิดห้าห้าสามหนึ่งสองสามสี่ห้าไม่มีครับ
บาเวนคนละอัน
แปดพัน vanguard ครับ
เข้าครับ
ไล่เช็คครับเกตหนึ่งครับทีเดียว ผ่าน turn ครับ
ไม่มี trigger ครับ โมเฟสต้าหลุด ride เหมือนกันนะ
หมื่น van มิดครับผม มิดเลย เข้า turn ครับจนหนึ่ง ride ครับบัตดาร์คครับผม ลงครับผม แม่มดน้ำแข็งครับ ถ้า van เป็นบัตดาครับ skill ครับ soul blast หนึ่ง retire unit นี้ครับจำ ride ครับผม แฟนทอม force one ที่ vanguard call เกตสองครับ skill ครับ เมื่อลง van หรือ rear soul blast ครับ ค้นหาการ์ดเกตหนึ่งหรือต่ำกว่าที่มีคำว่า Revenger call การ์ดไม่เกินหนึ่งใบครับ แล้วก็เมื่อจบ turn เกรดหนึ่งจะถูก retire ครับผม battle ครับ สองหมื่นสามสามหมื่นหนึ่งครับสองได
พีจีทิ้งลูอาครับ
ได้เช็คครับ second check ครับดอพลังข้างครับจั่วหนึ่ง สองหมื่น vanguard ครับหนึ่งขีด
คีเอาแวนครับ
ผ่าน turn ครับ
เธอผมก็ Black Driver ลูอา เป็นไดฮาร์ลูอา ขอครับ ขอครับ skill ครับลูอา retire สอง retire สองจัวหนึ่งยิง
ยิงครับผมโอเค
แล้วก็ counter blast ฟรีเก็บสองใบ อ๋อ superior ride เป็น Black Heart หรือ Black Driver ลูอา เขาหนึ่ง คอได้สองตัวอบิสโอ นั่นแม่เป็นเตอร์ skill บิสโอ soul หนึ่ง เกรดเท่ากันตัวหนึ่ง skill ไนท์แมนเพนเตอร์เอาเกรดหนึ่งเข้า soul บวกสามพัน เอาเอาอพอคลิแบทเข้า soul บวกสามพัน โอเค สิบห้า van
รับครับผมเกรดหนึ่งครับไม่มี trigger
ลูอาร์ครับ ยี่สิบสาม van ครับ
เข้าเลยครับ
หนึ่งคีคี van พลังให้นายแมนเพนเตอร์
damage check ครับเกรดหนึ่งเกรดสามครับผมไม่มี trigger
ยี่สิบเจ็ดยี่ ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดสามสิบ van ครับ
สามสิบ van ให้ quick kill ครับสามหมื่นสาม
โอเคตีเสร็จเอาใน soul ride ได้ force เพิ่มครับแล้วก็จบ turn เลย
stand ครับผมเข้า turn จั่ว ride ครับ Revenger Raging Form Dragon force one ที่ rear guard ลงเนวานครับเอ้ยลงแม่มดกระโหลกเนวานบิดครับผม call การ์ด ที่พลังโจมตีห้าพัน เมื่อกี่ใบครับ
สองสี่หกเจ็ดใบครับ
มา คอครับผม ดัมฮูดดากอน สกิลดัมฮูดดากอนครับผมตัวบัสหนึ่ง อีทา unit นี้ค้นหาบัตดักจากกองการ์ดครับ ไฟแดงและนำขึ้นมือ ลงมัชคิวเลตครับ สกิลมัชคิวเลตเปิดเจ็ด แสดงบัตดาร์กหรือมอเด็ก ไม่เกินหนึ่งใบ สองสี่หกเจ็ด ไม่เจอครับผม คอมัชคิวเลตอีกตัวครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดไม่เจอครับผม คอมาชิวเด็ดอีกตัวครับ
เจอยัง เจอแล้ว
ไม่เจอครับผม อี นี่ครับ battle ครับ มัชคิวเด็ดตี van ครับ skill เมื่อตีบวกสามพันหมื่นสาม vanguard ครับ
เข้าครับ เข้าครับ
สองหมื่นสาม vanguard ครับบวกสามพัน
สองแปดครับ
โอเคครับ van ตีครับสองหมื่นสาม สองได้
เข้าครับ
ได้เช็คครับ draw ครับผมพลัง van จั่วหนึ่ง second check ครับคีออ van ครับผมสองคี
draw trigger พลัง van ครับ van นี้ยี่สิบสามจวน
skill ครับเมื่อตี vanguard เสร็จ retire rear guard ที่มีคำว่ารีเวนเจอร์สามใบ
พลังโดนบวกลบล้างหมด
ride รีเวนเจอร์จากบนมือหนึ่งใบ ride ครับรีเวนเจอร์เลจิงฟอร์มดากอน ฟอร์ดวันที่ vanguard vanguard ตีครับสามหมื่นสามสองใบครับ
สี่สาม ห้าแปด
ห้าหมื่นแปด
มีมีแล้ว
ห้าแปด
มีแล้ว
สองได้ขออีกห้าพันนะ
มีแล้ว มีแล้วนั่นสามสามนี่สอง
สามสามสี่สามห้าสามโอเคครับ
นี่สองสามแล้วมีแล้ว
ได้เช็คครับฮิวครับผมฮิวไม่ได้พลัง van เกรดสองครับผมผ่าน turn
ครับผม stand และต่อ ของเขาครับ skill ลูอาครับ ยกสองใบ ยิงหลัง van ตัวหนึ่ง counter blast ฟรีครับนำสองใบเข้าใต้กอง ใช่ ฟรีสามใบครบ เอาสองใบนี้เข้าใต้กอง เปิดกอง หาลูอาร์ แบ็คแบ็คไดเวอร์ลูอาร์ครับ ฟอส ให้ข้างครับ มือ จริงๆก็ไม่ต้องตัดหรอก ใช่อันนี้เอาเข้า ยังไม่ต้องตัดหรอกเขาหนึ่ง คอได้ทั้งหมด สามตัว เดี๋ยวค่อยใช้ skill กัน เออใช้เลยก็ได้ คอ เอาลงได้ป่าวะไม่ได้แล้วนี่หว่าใช้ skill
ก็ลงหลัก
ลงได้ลง หนึ่งสองอีกตัวหนึ่ง สาม skill ทีละตัวก่อนนะครับ skill ของ Abyssal O ตัวนี้ soul หนึ่ง soul หนึ่ง จั่วหนึ่ง skill Abyssal O ตัวนี้ counter blast จั่วหนึ่ง โอเคครับ สองหมื่นห้าสองคีย์ครับ
สองหมื่นแปดครับผม
ครับ สามหมื่นสองคีย์ครับ
ยี่สิบแปด สามหมื่นสามครับ
โอเค counter blast หนึ่ง retire call skill ของ Apocalypse Bat call ตัวมันเองใน soul ลูอาดห้าตี หนึ่งสองสามสี่ สี่ยี่สิบสามสาม หนึ่งสองสามสี่ห้ายี่สิบห้าสามสิบแปดสี่สิบหก van ฮะ
สี่สิบหกแวน พี จี ครับทิ้งบัตรดัก
แบ็คไดเวอร์คีย์ครับ ข้างนี้หมดเลยครับ สองเจ็ด สามสี่แวนฮะสองขี
ปล่อยครับผมเกตสอง ฮิวครับฮิวไม่ได้พลังวันกัน
สามเจ็ด สามเจ็ดสี่สิบสามเจ็ดสามเจ็ดสี่สิบสองแวนฮะ
สี่สิบสองยิงยี่สิบสาม
สามขี
พี จี ครับผมทิ้งเป็นคีย์ที่เข้า
โอเคครับแล้วก็เอาลูอาดไลท์ แอดฟอร์ดเพิ่มแล้วก็จบ turn เลยครับ
เข้า turn จนหนึ่งครับ คอรีเวนเจอร์ ทมินทาทูครับผมเมื่อลงครับผม skill ลงจากมือ soul blast หนึ่ง call การ์ดเกรดหนึ่งที่ติดชื่อรีเวนเจอร์หนึ่งใบครับเมื่อจบ turn จะถูก retire Battle เลยครับ สามหมื่นสามสองเอ่อหนึ่งหนึ่งหนึ่งคี vanguard ครับ
สามหมื่นสาม สองแปด สามแปด สี่แปดครับ
สองได้
อันนี้เท่าไหร่นะ
สามหมื่นสามฮะ
สามสามสี่แปดใช่สองได้ครับ
ได้เช็คครับเจ็ดสามมอเด็ก second check ครับ เจ็ดสามรีเวนเจอร์ อืม โอเคอันนี้ตี
เท่าไหร่
สองหมื่นแปดพันครับ vanguard
สองหมื่นแปด สองสาม สามสาม
โอเคครับ skill ครับผมเมื่อจบ turn counter blast หนึ่ง นำเข้า soul จั่วการ์ดหนึ่งใบ
counter charge หนึ่งจำได้
ผ่าน turn ครับ
counter charge ยังฮะ
ครับผมไม่ไม่ไม่ต้องมีอีกตัวหนึ่งถึงจะเข้าชาร์จ
อ๋อเออว่ะ เข้า turn รอ เอ๊ะเมื่อกี้ผมกาดได้ไปอะไรไปวะอ๋อ คอชาลอนคอชาลอน โอเคครับยกสอง ยิงแล้วก็จั่วหนึ่ง วนการ์ดขออนุญาตก่อนนะครับหนึ่งสอง ตกแดมยังวะดูนะ โอเค ยกสองเก็บสองใบครับ เปิดกอง นี่เดี๋ยวกันนะ ไปหนึ่งหายไปไหนวะนับเลยนับแล้วนะ นี่นะขอบุกกอกันนะครับ สองใบ เทดอกไม่เหลือแล้วนี่เหลือจำได้ว่าโยนไปแล้วนี่ฮะ เฮ้ย อ๋อดีดเข้ามือ งงไปเลยนะ นี่นะขออนุญาตกลับก่อนนะ กลับก่อน ยกสองยกสองต่อแล้ว โอเคพลาด
ตามสบายครับ
มือเหลือกี่ใบนะ
เดี๋ยวสี่ใบครับ
ใช่เพราะว่า ลืมเด็กตัวเองว่าลูอาดแดกไดวิมีแค่สามใบ
ไม่เป็นไรครับ
โอเคช่างมัน ก็ยกไม่ยกสองจั่วก็พอแต่ไม่ใช้ skill ข้างล่าง ก็ skill ครับเอาเอาเกรดหนึ่งเข้า soul ใบหนึ่ง เข้า soul ใบหนึ่ง บวกสามพัน นี่ฮะสวยละมา โอเค battle เลย สิบสามยี่สิบเอ็ด van ฮะ
เข้าเลยครับ
หนึ่ง heal trigger heal ได้พลังให้ข้างขวา
โอเคครับ damage check ครับหนึ่งขีขีพลัง van ตายครับผม ขอบคุณครับ